สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้สิคนลาบให้เบิ่ง มีวิธีเฮ็ดให้พร้อม อันนี้ผงนัวเด้อค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย เอาตั้งก่อนเด้อ ข้าวคั่วค่ะ พริกค่ะ เพราะว่าแก้วมันขมอยู่แล้ว น้ำปลาค่ะ เด้อ พอค่ะ ฝากก่อน หอมค่ะ อ๋อ นี่ บีขมๆค่ะ เด้อ กระแทกมันลงไปเลยค่ะ สามสิบจีบจักน้อย เอาละเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาบ้านไกลบ้านไกลมากค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพากิน ซอยแซ่ค่ะ มาค่ะมา บ่เว้าหลายแย่ห่าง ลุยค่ะ ผักมีใบชางพู ใบบักตูมมีใบบักตูมเด้อค่ะมื้อนี้ ใบบักตูม ผัก เม็กค่ะ แม่นบ่ มามาค่ะมาผักหลายมื้อนี้ อืม จะค่ำนะ กันเด้อกันเด้อ อืม หอมใบบักตูม อืม มันต้องมี น้ำแก้คาวจักหน่อยค่ะ ขอโทษผู้ว่ากินดิบเด้อค่ะเด้อ หอมค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ สดเลยค่ะ พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ คน มาค่ะมา ผักนางเลิศก็มาค่ะผักนางเลิศ ต้องคุยดอกเนาะพี่น้องสดเลย พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเด้อค่ะเด้อ พายกองเข่ามาเลย ทางนี้บ่เอาเข่าเอาน้ำรองเลย ขออนุญาตผู้บ่กินดิบด้วยค่ะ เผ็ด บ่ต้องคุยดอกพี่น้องสดมันโลด แก้วจก ตับก็มีด้วยค่ะ พี่น้อง มันสิเข้าล้มบ่ล่ะนี่ เด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะแซ่บหลาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ช่อง เจ๊ไพคนกาแฟค่ะ สวัสดีค่ะ